สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการชนีรีพอร์ตกับดิฉัน รองศาสตราจารย์ ดรแพทย์หญิงคุณหญิงเด็กหญิง เมียสภากำนันผู้ใหญ่บ้านสหกรณ์ธกสนริศแสวงวงนะจ๊ะ จะบอกให้
และดิฉัน สุสุสาน
ไปพบกับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้เลยค่ะ
ฝูงแมลงสาบเดินขบวนประท้วงใบกอนแจ้งไม่มีที่อยู่แล้ว
นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยถูกซุกยู่เข้าโรงพยาบาล หลังจบกีฬาซีเกมที่ประเทศสิงคโปร์แพทย์ชี้เหรียญทองทะลุเป้า
ชาวสวนบักเล็บแมวจังหวัดอำนาจเจริญ ดีใจหลังราคาบักเล็บแมวพุ่งสูงเหมือนขีปนาวุธ
เกิดเหตุน้ำท่วมที่โรงเรียนดังแห่งหนึ่งในอำเภอพนา ผู้อำนวยการสั่งปิดโรงเรียนเป็นเวลา หกสิบ นาที หลังมีน้ำท่วมสูงกว่าครึ่งเซนติเมตร
เจ้าที่วอนผู้ที่มาแก้บน งดหัวหมูเกรง โลกอวนก่ำเริบ
เกิดเหตุไฟไหม้ที่ท้ายท้องทุ่งนาของโรงเรียนพนาศึกษา พบราษฎรใจดีหาบน้ำวิ่งเข้ามาดับไฟ แล้วมีนายสีมีหมัดวิ่งมาชกต่อยหน้าราษฎรใจดีแล้วตะโกนว่ามึงสิมาดับเหตุยังกูหากมาจูดบังหันนี่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก นิเทียมประกันภัยบริการอย่างแย่ดูแลอย่างไพ่ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเองค่ะ
และร้านอาหารกระทิงเลย หนัวแซบต้องกระทิงเลย
สามารถติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวน ดอท กัม ดอท คอม
และ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด
สำหรับวันนี้พบกับพวกเราเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปพบกับละครเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องเทคโนโลยีกับวิถีชุมชนเมืองขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ณ บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในชนบทประกอบไปด้วยแม่
แรดออกสื่อแต่ตัวจริงเรียบร้อยนะคะ
น้องสาวและแฟซ่า ครอบครัวของแฟซ่ายากจนมาก แม่ของเธอก็ป่วยอยู่บ่อยๆ
เป็นหยังคือกลับบ้านเด้อแค่
หนูไปเฮ็ดงานมา
เฮ็ดงานหยัง
อ๋อ หนูเฮ็ดงานเป็นกะ
กะเดิกบ่
กะหรี่ค่ะ
แม่ แม่อยู่ไสอ่ะมันเป็นตกเวทีแล้วบ่แม่
เสียงอย่างเสียงอย่าง
อู้หมาหอนบ่
แม่แม่เจ้าอยู่ไสอ่ะ
เออจ้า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 
แม่ ตกเวทีแล้วบ่ฮะแม่บ่
เออแม่นี่ล่ะ
แม่
เอาไม่กวดมา
เมื่อนี้ลูกสิมาลา
ไปตายติลูก
ผู้น่าเกิดเลย แม่บ่แมน ลูกสิไปหาเงินมารักษาแม่
เออดูแลเจ้าของดีๆเด้อ
ลีจอยลีจอยมานี่น้อง
ไม่หยังก็อย่างนี้ เห็นบ่เหตุงานเหตุการณ์อยู่
ฝากเบิ่งแม่เด้อเด้อเอื้อยไปไกลพุ่นไปพุ่นละ
อืม
ไปก่อนเด้อแม่เด้อ
เฝ้าไปอีหล่าเฝ้าไปเฝ้าไป
ที่ป้ายรถเมล์แฟซ่าและเพื่อนๆของเธอได้มายืนรอรถเพื่อเข้าไปหางานทำในกรุงเทพ
มื้อนี้เฮาสิไปไสกันนะ
กรุงเทพ
โอ้ยดีใจ อุ้ยอะ อุ้ยก็รอแท้
เอ้าผู้สาว
สิไป
ใสครับ
สิไป
กรุงเทพจ้า
ไปครับอ้อ ไม่เนียน
กะกะสัน
กะไป น้ำ กัน
เนาะ
ครับผม
จ้า
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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 
บ๊ายบายผู้เบา บ๊ายบา
บ๊ายบายครับผู้สาว
ย บ๊ายบาย ปาดปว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 ดปาด ปาติโทแบบงามเด้อปาดเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ทุกคนทุกคนเบิ่งนี่ทุกคนเบิ่งนี่ หม่องงานเฮาสิได้เฮ็ดละเด้เฮาสิมีงานได้เฮ็ดแล้ว ดีใจที่ล่ะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย
พวกเธอเป็นใคร
พวกไข่สิมาเฮ็ดงาน
ไม่เห็นงานค่ะไม่เห็นงานค่ะ
มีกี่คน ทำอะไรเป็นบ้าง
ทำได้ทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่าง
งั้นตากผ้า ซักผ้า รีดผ้าแล้วก็รีดผ้าแล้วก็คนนี้เก่งกว่าเพื่อนมานี่เลย เก่งกว่าเพื่อนไปรับผ้า ฉันจะสั่งว่าให้ไปรับผ้าที่ไหนบ้างต้องเดินไปฉันไม่มีค่ายานพาหนะให้นะจ๊ะ ไปทำงาน ใครซักผ้าไปนี่
เจ๊ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวคงคอยเบิ่งอย่า
มานี่ใครใครใช้เครื่องซักผ้า
เมืองของข่อยอลังการ
นี่คือเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ที่ฉันสั่งตรงมาจาก
ปัดโท
จีนแดง
อลังการเด้บ้านเฮาบ่มีแนวนี้เด้
อันดับแรกนะเปิดฝาออกมา เอาผ้ามาสี เสร็จแล้วก็โยนผ้าเข้าไป
ปฏิโท
จ้า เสร็จแล้วเธอก็ใส่ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วเธอก็กด start
เป็นแนวใดวะ
อิหยังเกาะ
เป็นแนวนี้บ่วะ
start start จ้าคือเครื่องจะเริ่มทำงานแบบอัตโนมัติ โอเคนะใช้เป็นนะ เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวฉันไปธุระก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยได้กินใหม่ๆอยู่บ่ ได้กินใหม่ๆยังย่อ ได้กินอยู่บ่ขอยว่ามันอยู่นี่ล่ะขอยว่ามันอยู่นี่ล่ะ ขอยว่ามันอยู่นี่ล่ะ เอา เอา มันคือเป็นแนวนี้
ตายตาย เธอกล้าดียังไงมาทำชุดฉันไหม
บ่แม่นค่ะเตารีดเฮ็ด
เธอใช้ไม่เป็นหรือไง
เอาเอาเห็นอยู่โทรทัศน์เอาว่างไว้มันก็แล่นไปเอง
อุ๊ย
เอาบ่แม่นติ
โง่หรือเปล่าหนู อุ๊ยรู้ไหมเสื้อนี่ราคาเท่าไหร่
จักบาทคะ
สองหมื่นนะจ๊ะ
ป้านนึกว่าสองบาท
เออนึกว่าสอง
เอาอย่างนี้ไม่ต้องเสียเวลาฉันจะไล่นางนี่ออกไป
อย่าไล่เถอะค่ะอย่าไล่เถอะค่ะ
หนึ่ง สอง
เท่เดียวมันมันผิดพลาดกันได้
งั้นก็ไปด้วยกันทั้งหมด
ขนาดมูยังทิม
ไปเลยไม่ต้องหันกลับหน้าหันหน้ากลับมาหาฉัน
ก็ได้คนหน้าตาบดี นิสัยยังใจดำอีก
เมื่อทุกอย่างมืดมนหมดทางจะไปแฟซ่าก็เดินไปตามข้างถนน
ชีวิตของก็เป็นจังซี่ เป็นอย่างอ่ะ
โดยไม่รู้จุดหมายปลายทาง
ก็จะได้เห็นงามอ่ะ กระจึกเขาทิมไป บ่เป็นอย่างชีวิตของคอย อาจจะได้เป็นนางแบบซูเปอร์สตาร์ระดับหนึ่งของประเทศไทย อาจจะเป็นเฮาพอจ้า เอา บ่เป็นอย่างเฮาพอจักซี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ให้ความสนใจ เอา ผู้ใดนี่ ห่วยซอยแม่ซอยแม่
มีหยัง ให้ซอย บ่ครับ
ซอยค่ะซอยซอยค่ะลุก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  เฮ็ดจังไดดีละบาดนี้ เฮาตกภาพโรงพยาบาลแล้วเมื่อกี้นั่น คุณหมอคะคุณหมอ
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กน้อยรถส้นตายค่ะมีเด็กน้อยรถส้นตาย
โอ๊ตเด็กเหรอคะ
เด็กค่ะเด็กน้อยค่ะ
ตายลูกเราเหรอคะแล้วเนี่ยทำไมพ่อแม่ไม่ดูแลแย่จริงๆค่ะไหนล่ะเด็กที่ว่า
ซอยเด้อค่ะคุณหมอเด้อ มาเลยค่ะเอามาเอามาซอยค่ะพยาบาลซอยค่ะซอยค่ะซอยค่ะ
ไว้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ลูกหมอนี่หว่าเออ
ผู้นี้ละค่ะเอาพยาบาลซอยที่ค่ะอุ้มอุ้มค่ะอุ้มอุ้ม
คุณพยาบาลคะโอ้เร็วๆค่ะ
สู้นะคะ
สุกนิ้วก็ห้องดับจิตเลยค่ะโอ้ไม่ใช่ห้องฉุกเฉินค่ะเร็วๆๆๆ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
โอ้ยเวียกงานการสร้างกับประจักษ์เขต
เรื่องของไผ
แหมมี มีลูกมีเต่ากับซัมมอมี่
เต่าก็อยู่นมแมนเด้
คิดหอดอีหลาแฟ่สาเด้
คิดหอแต่พูดนั่นล่ะคนอยู่ไกลๆบ่คิดจะสนใจไม่จังสันไม่จังสีสนใจไม่จังกันนักแหน่แท้ไม่เห็นเขาไปกินสมบอ
โอ้ยเจ็บหัวใจเป็นลมก่อน
คันบ่อยบ่อยเฮาเฮ็ดเวียกจะเขามานอนเว้นเซยคันเว้าละเซย
อาการของแม่ก็ได้ทรุดหนักลงเรื่อยๆ
เซย เอาแม่แม่เป็นหยังแม่แม่เป็นหยังอ่ะ
แม่เป็นโรคหัวใจ
เป็นหยังแม่แม่ก็เป็นโรคหัวใจ
บ่ได้ใส่งานโดน
บ่มีไผเอาบ่แม่
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่เถอะ
หาก่อนเด้อหนูไปเอิ้นเอื้อยก่อน
ไป
รีจอยรีบโทรไปบอกพี่สาวทันที เมื่อแฟซ่าทราบข่าวก็กระวนกระวาย
คุณหมอ คุณหมออยู่ใสคุณคุณหมอ
อ้าวคุณมานั้นนี่คะ
เอา คือมาน้ำด่าคอย
หา
คุณหมอ
คะคุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ
คือหนูตกงานโตตกงาน ก็เลยแม่ก็เป็นโรคหัวใจ
น่าสงสารจุงเอ่อขอบคุณเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยลูกสาวฉันไว้ฉันจะรักษาโอ๊ยฉันจะรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาของแม่คุณทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะค่ะไปเอาแม่มาก่อนนะค่ะ
ค่ะค่ะ
แฟซ่าได้พาแม่ของเธอมารักษาที่โรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ครบถ้วนและทันสมัย
คุณหมอนี่ค่ะฟ้าวค่ะฟ้าว
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะนี่บอกคุณหมอ
ตายแล้วผลตรวจออกมาแล้วนะคะคือคุณแม่ป่วยเป็นโรคหัวใจวายระยะสุดท้ายค่ะต้องรีบผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจด่วนเลยค่ะ
ก็ใส่แม่กลับบ้านก่อนเด้อ
อุ้ยแม่แม่ก่อนค่ะค่ะ
ค่ะ เอ่อ คุณห้องคุณพยาบาลคะช่วยไปเตรียมห้องครัวสำหรับเหยื่อรายต่อไปด้วยค่ะ
วิธีการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจคือตัดหัวใจของผู้ป่วยออกโดยเหลือเพียงบางส่วนของหัวใจห้องบนซ้าย
ฉีดยาสลบนะคะคุณแม่คะ
แล้วใส่หัวใจของพ่อของผู้บริจาคเข้าไปแทนที่ จากนั้นเย็บต่อห้องหัวใจและหลอดเลือดหัวใจบริจาคเข้ากับหลอดเลือดของผู้ป่วย
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
เอ่อคุณแม่หายดีแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายและหัวใจด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณหมอนะคะถ้าไม่ได้คุณหมอแม่ก็คงตายแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ